เป็นวิธีการที่ใช้สารทางใบ4ครั้งนะครับ โดยสูตรของเราเลย สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมพามาเที่ยวอีกแล้วนะครับ อันนี้เป็นแปลงลำไยของ สอยดาวนะครับ ที่ทำสารเดือนกุมภานะครับ แปลงนี้ก็เปิดตาดอกไปแล้ว2รอบนะครับ และเรามาดูกันว่า รอบนี้เราจะพ่นอะไรต่อ แล้วลักษณะการพัฒนาของเขาเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวผมพามาดูครับ ส่วนใหญ่แล้วนะครับนี่เลย หลังจากการเปิดตาดอกแล้วนะครับ จะมี การพัฒนาแบบนี้นะฮะเห็นไหมฮะเป็นการขยับแล้ว ตอนนี้แนะนำให้น้ำได้เยอะๆเลยนะครับ ถ้าต้นใหญ่อะครับ ก็จะมีการพัฒนาที่ค่อนข้างที่จะ ไม่ได้เร็วมากนัก ตามระยะของเขาปกติ แต่ถ้าเป็นต้นเล็กก็จะมีการพัฒนาที่ไวอย่างเห็นได้ชัดนะครับ พามาดูครับ อันนี้ก็จะเป็นต้นใหญ่หน่อยนะฮะ ต้นใหญ่หน่อยก็จะมีการพัฒนาที่ ตามระยะของเขามีการขยับแล้ว แต่ถ้าต้นเล็กๆ เดี๋ยวจะพาไปดูต้นเล็กนะครับว่ามันก็พัฒนาเร็วกว่า ที่ผมได้บอกไว้แล้วนะครับ ว่าต้นเล็กจะมีการพัฒนาที่เร็วกว่า นะครับ มาดูกันครับนี่ครับ นี่ครับ หลังจากเปิดตาดอกไปแล้ว2รอบ ต้นเล็กจะมีการพัฒนาอย่างเห็นได้ชัด นี่ฮะ ตัวนี้นะครับก็เป็นการพัฒนาแบบใบยังไม่แก่นะครับ แต่ดอกไข่ปลามาชัดเจนแล้วนะครับ วันนี้เราก็ใส่สูตรปุ๋ย2ตัวบวกเลยนะครับนี่ฮะขิงหลุดนะครับ ปุ๋ยที่เราจะจัดวันนี้นะครับ เป็นปุ๋ยที่จะบำรุงดอกไปด้วย และทำให้ใบแก่ไปด้วย โดยที่ไม่ใช่เป็นการที่จะทำให้ เบรกใบนะครับ เป็นการเร่งให้ใบแก่ไวแล้วดอกก็พัฒนาตามระยะของเขา สวยงามครับสวยงาม อันนี้ชอบมากเลย นะครับ ดอกประมาณนี้แล้วดูอีกทีนึงนะครับ ดูอีกอย่างนึงครับ สูตรของเราข้อมันจะอ้วน เพราะว่าเราได้ใส่สูตรสารที่มีประสิทธิภาพเข้าไปทำให้อัตราดอกเข้าไปบ่อยๆนะครับ มันจะทำให้ข้ออ้วน เวลาทำดอกก็จะทำง่าย อันนี้ยังไม่ถึง1เดือนนะครับ น่าจะ20กว่าวัน หลังจากราดสารวันแรกนะครับ ไม่ใช่ราดนะครับฉีดสารทั้งใบวันแรก ไปดูต่อครับ พี่น้องทุกท่านดูนะครับ อย่างฝั่งนู้นนะครับ ต้นมันจะใหญ่กว่า เห็นไหมฮะ ก็มีการพัฒนาตามระยะของเขา แต่ต้นนี้เป็นต้นที่ค่อนข้างที่จะมี ทรงพุ่มที่ย่อมกว่าเขานะครับ การพัฒนาดอกชัดเจนมากนะครับ ดูฮะ นี่ครับ เปิดตาดอกไป2รอบ ถือว่าดอกชัดมาก ถ้าเป็นอย่างนี้ใบจะไม่แรงมากนะครับ แต่เราก็ไว้ใจไม่ได้นะครับ เพราะว่าไนโตรเจนทางดิน แล้วก็ไนโตรเจนทางใบที่อาจจะมีฝนลงมาได้ มันอาจจะทำให้ใบค่อนข้างที่จะแรงได้ เพราะฉะนั้นในการบำรุงเราต้องประคอง แล้วก็บำรุงตามระยะแล้วก็อาการของเขานะครับ ต้นนี้ก็จะเป็นลักษณะของต้นนะครับ จากที่ผมวิเคราะห์แล้วคือเป็นตอนที่ทำสารใบยังไม่แก่มากนะครับ ประมาณใบเพสลาดเพราะฉะนั้นถ้าต้นไหนใบยังไม่แก่มาก วิธีการออกดอกของเขาหรือลักษณะการออกของเขาจะออกมาช้าหน่อยนะครับ แล้วก็ดูครับ แต่ก็ไม่ต้องกังวลใจไป เพราะว่าถ้าได้ขยับแบบนี้แล้ว อีกไม่กี่วันก็พัฒนาเร็วแล้วครับ ทันกันแน่นอน วิธีการฉีดสารทางใบ4 ครั้งนะครับ มันมีข้อดีคือโอกาสออกของดอกเนี่ยมันจะใกล้เคียงกันมากกว่า นะครับ ก็เลยชอบวิธีนี้ ก็เลยพยายามจะแนะนำและส่งเสริมนะครับ ให้พี่น้องชาวสวนที่ สนใจและรักวิธีการฉีดสารทางใบ4 ครั้งแบบนี้เปลี่ยนวิธีการมาทำแบบนี้กันเยอะๆครับ
ชาตรีคะนี่
ครับ
เราเปิดตาดอกไป2 ครั้งแล้วออกมาขนาดนี้นี่ถือว่าช้าไหมคะ
ส่วนตัวนะครับ ผมว่ากำลังดีพอเหมาะนะครับ
ค่ะ
เพราะมันเป็นหน้าแล้งนะครับ มันจะพัฒนาไม่เร็วแบบหน้าฝน นะครับ
อ๋อ
แต่ทีเนี้ย ถ้ามองไปเทียบกับต้นเล็กมันอาจจะช้า
ค่ะแต่ต้นเล็กไปก่อน
แต่จริงๆแล้วคือระยะของเขาประมาณนี้แหละครับ เปิดตาดอก2 ครั้งแล้วก็มีไข่ปลา
ค่ะ
มีดอกมาชัดเจนขนาดนี้ ถือว่า ชาวสวนเองพี่น้องชาวสวนหรือเจ้าของสวนเองก็ต้องพอใจในระดับที่แบบ โล่งไป
เนาะ
เยอะเลยครับนี่ไหมฮะใช่ครับ
สวยค่ะสวยนะว่าแปลงนี้สวยด้วยแหละ
แล้วก็วิธีการของเราคือ อัตราดอกเข้าไปทุกครั้งที่ทำสาร
ค่ะ
มันก็เลยทำให้ดอกค่อนข้างที่จะมาไว แล้วก็ไม่ต้องเหนื่อยกับใบเยอะ ดูครับพี่น้องดูช่อนี้เนี่ยฮะ
แล้วคือออกมาแบบ
เห็นไหมฮะ
อ้วนๆเลยเนาะ
ครับใช่ออกมาอ้วนๆนะครับแล้วก็
อ้วนๆไข่ปลาแบบชัดเลย
ใบน้อยๆนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ดูขิงก็พยายามจะหลุดแล้ว
อ่า
เพราะฉะนั้นนะครับ สูตรปุ๋ยผมเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ
อุ๊ยโทษค่ะ
สูตรปุ๋ยนะครับ
จ้ะ
ที่เราจะต้องแนะนำให้ใช้สูตรนี้คือจะเป็นสูตรปุ๋ยที่ค่อยๆไล่ระดับไป
ค่ะ
เป็น2ตัวบวกนะครับ เป็นสูตรลับของเราเลย
อ่า
นะครับแต่จริงๆมันก็ไม่ลับอะไรมากหรอกไปก็เปิดเผยไปนะครับ
ไม่เห็นรับเลยเห็นบอกหมดทุกตัว ค่ะ
แต่อัตราส่วนแต่ละพื้นที่ไม่เท่ากัน
อ๋อ
พื้นที่ที่ตรงนี้นะครับ เป็นดินค่อนข้างหินนะครับ
จ้ะ ค่ะ
อัตราส่วนต้องตัดพอดีสูตรของเขา
อ๋อ
ทีนี้ผมก็จะไม่บอกอัตราส่วนหรอก
นี่เขตอันนี้เขต
เขตทับช้างของพ่อ
ทับช้างของพอกเนาะ
ค่อนข้างที่จะแรงพอสมควร
ค่ะ
นะครับ เป็นดินหินเลยแหละครับ
จ้ะ
แล้วก็แต่โชคดีนะครับ ช่วงนี้ เขตนี้ฝนตกบ่อยละ
ค่ะ
ได้ข่าวว่าตกมา2 ครั้ง2 วันแล้ว
อ่า
มันก็จะทำให้การพัฒนาของดอกเนี่ยดีกว่าปกติเลย
อ่า
นะครับ ถ้าเป็นแบบนี้ก็ฉีดสูตรปุ๋ยที่เราแนะนำให้ก็ไม่ต้องกังวลอะไร เดี๋ยวก็จะมาอัปเดตดูเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ อ๋ออ้วนๆเลยเนาะ
แจ๋วเลย
ทีเนี้ยก้านอ้วนอ่ะนึกว่ามันก็ คือก้านใหญ่อะเนาะ
ครับ
โอกาสลูกใหญ่ มีแน่นอนเลย
มันมีผล ส่งไปถึงลูกเหมือนที่นุชพูดนั่นแหละ
ใช่
บางวิธีการนะครับทำไปแล้วอาจจะต้องดึงดอกแบบบ่อยๆ
ค่ะ
มันก็จะทำให้ผอมๆ
คือออกมาพร้อมๆอ๋อแต่งั้นเรา
แล้วก็ดึงเอาให้มันยาวเอา ระยะเวลาก็จะโอ้โหเนิ่นนานไป
จ้ะ
นะครับ แต่วิธีเนี้ยมันจะบานระยะเวลาที่มันต้องบานพอดี 45 วัน
ค่ะไว
หรือก่อนหน้านั้นไว แล้วก็ติดลูกไว
ค่ะ
พอติดลูกไวบานไวมันก็มีผลต่อการทำลูก
จ้ะ
ไม่ถึง7 เดือนก็เก็บแล้ว แต่บางสูตรทำไม
ค่ะ
ต้องเก็บถึง7 เดือนเลยเพราะว่าดอกมันผอมไงฮะ
อืมกว่าจะถึงระยะดึงอีก
แล้วก็ต้องดึงแล้วดึงอีกดึงแล้วดึงอีก โอ้โหนานนาน
บำรุงดอกอีก
ช้ากว่า ครับ
ค่ะแล้วบางทีดึงมาแล้วบำรุงดอกพอติดเม็ดมันก้านมันไม่อ้วนเนาะ
แล้ว แต่รู้ไหมว่าทุกครั้งที่ดึงอ่ะ
จ้ะ
เหนื่อย เสียตังค์
เสียตังค์เยอะนี่สิเสียตังค์นี่สิ
เสียค่าแรง ทุกครั้งที่ดึงนะครับ มันไม่ใช่ว่าดึงฟรีๆนะครับ
ใช่
ต้องเสียตังค์นะฮะ
ค่ะ
ในการบำรุงนะครับ อันนี้ผมบอกได้เลยว่าสูตรของเราเนี่ย
สวยจริงๆเลย
save cost ไปอย่างน้อย2 ครั้งอะ
ค่ะ
save cost หมายความว่าประหยัดการฉีดไปอย่างน้อย2 ครั้งในการบำรุงดอก นุชลอง pan ไปดูดีครับ มันก็จะเห็นแบบบนยอดเยอะแล้วนะ
ค่ะ ก็คือเกี่ยวกับ
สูตรสารที่เราดีไซน์เลย
ระ ยะใบตอนล่าสารด้วยเนาะ
ใช่
ถ้าไหนใบอ่อนหน่อย
ซึ่ง
ก็ออกช้านิดนึงแต่ไม่มีปัญหา
ใช่ แต่มันแปลกตรงที่ว่าปกติแล้วเนี่ยดูต้นนู้นก็ได้
จ้ะ จ้ะ
ปกติแล้วนะครับ สูตรสารบางสูตรเนี่ย ปกติแล้วเนี่ยการทำสารลำไยเนี่ย ข้างบนมันจะออกเยอะกว่าข้างล่าง
จ้ะ
แต่สูตรที่เราทำเนี่ย มันจะออกใกล้เคียงกันเห็นไหมฮะ
ก็คือตั้งแต่ข้างบนถึงข้างล่างค่ะ
ข้างบนกับข้างล่างออกพร้อมกัน ใช่ ทั้งๆที่มันโดนแดดไม่เท่ากันนะ เพราะฉะนั้นถ้าสูตรสารที่ดีนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีสูตรที่ลงตัวมันก็จะทำให้สวยงาม
จ้ะ
แบบนี้
ลงชายหมดเนาะตั้งแต่ยอดจนถึงชาย
ใช่ครับ
พุ่ม
โอเคนะครับ แล้วเดี๋ยวยังไงสงสัยอะไรสอบถามเราได้เลย
ค่ะ จ้ะ
ไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ